ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบสี่ สามสามีสี่ผู้รับใช้ ตอนที่สองร้อยเก้าสิบเก้า ตอนซูหว่านพาปี้ลั่วกลับมาถึงจวนจังกงจู่ก็ดึกดื่นแล้ว ฝ่าบาทให้หม่อมฉันคอยปรนนิบัติอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้ไหมเพคะ ปี้ลั่วถามอย่างเคยชินขณะเดินมาถึงหน้าประตูห้อง ช่างเถอะซูหว่านโบกมือเจ้าก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วรีบไปพักผ่อนเถิดวันนี้ข้าไม่ต้องการคนปรนนิบัติ เพคะ พอได้ยินซูหว่านพูดเช่นนี้ปี้ลั่วก็รีบถวายบังคมลาแล้วถอยออกไป ซูหว่านค่อยๆเดินเข้าห้องนอนตนเองตามลำพังพอก้าวเข้าด้านในก็ได้กลิ่นหอมแปลกๆนี่คือ ฝ่าบาท เสียงใสๆของผู้ชายดังขึ้นในความมืดแล้วเงาร่างสายหนึ่งก็พุ่งมาทางซูหว่านอย่างรวดเร็ว แววตาของซูหว่านเย็นชาลงขณะยกมือขึ้นมีดสั้นล่ามังกรก็วาดออกจากแขนเสื้อเห็นแสงเย็นเยียบแวบหนึ่งคมมีดก็จ่ออยู่บนคอหอยของผู้มาแล้ว ฟ้าฝ่าบาท เสียงของชายผู้นั้นสั่นน้อยๆอย่างไม่รู้ตัวฝ่าบาท กระหม่อมคือคนที่คุณชายโหลส่งมารับใช้ท่าน โหลเซียวเซียว พอได้ยินคำพูดของบ่าวรับใช้น้ำเสียงของซูหว่านก็ยิ่งเย็นชาลงข้าไม่ต้องการให้ใครมารับใช้ พะยะค่ะกระหม่อมจะจากไปเดี๋ยวนี้ พอบ่าวรับใช้ได้ยินคำพูดของซูหว่าน ก็ค่อยๆก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ขณะเห็นว่าเขากำลังจะหันกายหนีซูหว่านกลับกระพริบตาทันทีเมื่อมาแล้ว ก็จากไปไม่ได้ หา บ่าวรับใช้อึ้งเล็กน้อยพริบตาที่เขาหยุดชะงักมีดสั้นในมือซูหว่านก็ฟันเข้าที่เส้นชีพจรของเขาโลหิตสดๆฉีดพุ่งออกมาเลอะร่างซูหว่านทันที ทหาร ซูหว่านตะโกนเสียงเย็นชาพลันมีร่างกำยำสองร่างพุ่งเข้ามาฝ่าบาท นำศพออกไปถอดเสื้อผ้าออกให้หมด แล้วทิ้งไว้ที่หน้าประตูใหญ่บ้านโหลเซียวเซียว พะยะค่ะ พอได้ยินซูหว่านกำชับองครักษ์ทั้งสองที่พุ่งเข้ามาก็รีบขานรับพลางพยักหน้าด้วยความเคารพ ยังมีตรวจสอบดูว่าใครปล่อยให้เขาเข้ามา พอรู้ว่าเป็นใครก็เฆี่ยนมันให้ตาย หลังโบกมือให้องครักษ์จากไปก็มีสาวใช้เข้ามาเปลี่ยนกำยานในห้องพื้นกระเบื้องหินที่เลอะโลหิตก็ถูกเช็ดถูจนสะอาดสะอ้าน ตอนนี้ซูหว่านถอดเสื้อผ้าออกแล้วและกำลังแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำ นางไม่ได้ฆ่าคนกับมือมานานมากแล้วบางครั้งจึงอดคิดไม่ได้ว่าหรือตนถูกแม่ทัพซูเลี้ยงให้สบายจนเคยตัวไปแล้วจริงๆพอนึกถึงซูรุ่ยซูหว่านก็ไม่ได้ที่จะเบ้ปากมีสามีอย่างนี้ต่อให้ถูกเลี้ยงให้สบายจนเคยตัวแล้วไง แรกเริ่ม ตนคิดแต่จะแก้แค้นสวีเชอร์ให้ได้จึงถลำลึกลงไปในเส้นทางสายนี้เรื่อยๆจิตใจก็เย็นชาลงเรื่อยๆลักษณะแบบนั้นของตนหรือจะไร้จุดอ่อนให้จู่โจมจริงๆหรือมันจะทำให้ตนมีความสุข ไม่มี ตอนนั้นจิตใจเธอเย็นชามองไม่เห็นหนทางคืนกลับหาทางออกไม่พบในหัวสมองนอกจากการแก้แค้นแล้วก็ไม่มีอะไรอีก แต่ตอนนี้เธอมีคนรักแล้วมีผู้ชายที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีวันทิ้งเธอไปเป็นอันขาดนี่ไม่ใช่สิ่งที่หลายคนต้องการหรอกเหรอ คนเราโลภมากไม่ได้หรอก เช้าวันรุ่งขึ้นจวนสกุลโหลในเมืองหลวง โหลเซียวเซียวกำลังนอนอยู่บนเตียงที่นุ่มสบายเหมือนเช่นเคยและกะว่าจะนอนตื่นสายจนตะวันโด่งแต่แล้วฟ้าเพิ่งสางโหลฮูหยินก็ถือไม้ไหวบุกเข้าไปในห้องนอนของโหลเซียวเซียวแล้วฟาดลงบนร่างของลูกชายตนเองอย่างแรงโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆข้าจะตีเจ้าให้ตายโทษฐานทำให้เป็นห่วง เจ้าอยากยั่วโมโหนักใช่ไหม โอย คุณชายใหญ่สกุลโหลที่กำลังนอนฝันหวานพอถูกมารดาตนเองฟาดไม้นี้ลงไปก็พลันตกใจตื่นจากฝันร้องเสียงดังพลางกระโดดขึ้นจากเตียง ท่านแม่ท่านแม่ทำอะไรน่า ท่านกำลังจะฆ่าลูกตัวเองนะ ไสหัวไปฆ่าไม่มีลูกไม่รักดีอย่างเจ้า โหลฮูหยินมองเขาอย่างเย็นชาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บใจที่ไม่สามารถหลอมเหล็กให้กลายเป็นเหล็กกล้าหนึ่ง เจ้าดูคนสกุลหลิวหลิวเสวียนกับคนสกุลเฟิงเฟิงอูเฉินสิพวกเจ้าทั้งสามโตมาด้วยกันสองคนนั้นล้วนเป็นขุนนางชั้นหนึ่งแล้วเจ้าละไม่ง่ายเลยกว่าจะย้ายเจ้าให้ไปเป็นนายกองในค่ายทหารเสินจีแต่เจ้ากลับหาเรื่องให้ข้าเดือดร้อนเสมอนี่ยังพอทำเนาแต่คนสารเลวว่างนักหรือทำไมต้องไปหาเรื่องจังกงจู่ด้วย เจ้าไม่พอใจที่มีชีวิตยืนยาวเกินใช่ไหม เออ พอได้ยินคำพูดของมารดาตนเองโหลเซียวเซียวก็กระพริบตาท่านแม่ซูหว่านไม่ใช่ข้าหมายถึงจังกงจู่น่านาง นางทำอะไรหรือ เจ้าถามตัวเองก่อนดีไหมว่าเจ้าทำอะไรลงไปเมื่อคืนคนของจวนจังกงจู่นำศพบ่าวคนหนึ่งมาโยนไว้ที่หน้าบ้านสกุลโหลเราแถมยังให้คนเฝ้าไว้ไม่ให้ใครมาเอาออกไปอีกเช้าวันนี้อวินจูบอกข้าหมดแล้วว่าบ่าวที่ตายนั่น เจ้าเป็นคนซื้อมาแล้วส่งไปที่จวนจังกงจู่ เจ้าว่าเด็กไม่รักดีอย่างเจ้ารนหาที่หรือไม่ล่ะ โหลฮูหยินจ้องมองลูกชายตนเองพลางโมโหจนไม่รู้ว่าควรพูดอะไรแล้วจังกงจู่เป็นคนประเภทไหนกัน นางมีชื่อเสียงเรื่องความรุนแรงและเหี้ยมโหดลูกโง่เขลาของตนลืมไปแล้วหรืออย่างไรกัน เมื่อได้ยินมารดาพูดโหลเซียวเซียวกลับหัวเราะอย่างไม่ยี่หระท่านแม่ข้าก็ได้ยินมาว่าเย่ชิงเข้าข้างฝ่าบาทเหมือนกัน ฮ่าฮ่าเรื่องนี้ผู้สูงศักดิ์ในเมืองหลวงต่างก็รู้กันหมดแล้วซูหว่านนางมิใช่สูงส่งมากหรอกหรือครั้งนั้นยังดูแคลนคุณชายอย่างข้าด้วยซ้ำตอนนี้เพื่อนสนิทนางหนีไปหาคนอื่นแล้วข้าเลยต้องทำเรื่องดีๆสักหน่อยซื้อหนุ่มหล่อแก้เซ็งให้นางนี่ข้าหวังดีนา นางต่างหากที่ไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี บังอาจฝ่าบาทจังกงจู่ใช่คนที่เจ้าวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือ พอโหลฮูหยินได้ยินคำพูดลูกชายตนเองก็มีสีหน้าสับสนเล็กน้อยเซียวเซียว เจ้าบอกความจริงแม่มาลึกๆแล้วเจ้ายังคิดถึงจังกงจูอยู่ใช่ไหม ไม่ไม่นี่เป็นไปไม่ได้แน่นอน พอได้ยินคำพูดของมารดาโหลเซียวเซียวก็รีบถลึงตาโตพลางตอบด้วยสีหน้าแน่วแน่ใต้หล้ามีสตรีดีๆมากมายสถานะอย่างสกุลโหลเราข้าอยากแต่งสตรีแบบไหนเข้าบ้านก็ได้ ทำไมต้องปีนบันไดแต่งออกไปกับเชื้อพระวงศ์ด้วย ข้าโหลเซียวเซียวมีหรือที่จะทิ้งคนแบบนั้นไม่ได้ ตั้งแต่กฎหมายใหม่ของจักรพรรดินีองค์ก่อนถูกนำมาใช้ทั่วล่าสถานะของผู้ชายก็สูงขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆแม้ในหมู่สตรีผู้สูงศักดิ์ในเมืองหลวงยังไม่มีแบบอย่างที่แต่งเข้าบ้านผู้ชายแต่ในหมู่สามัญชนผู้ชายแต่งเข้าผู้หญิงแต่งออกเป็นเรื่องธรรมดามาก พอเห็นโหลเซียวเซียวพูดเป็นมั่นเป็นเหมาะโหลฮูหยินก็ค่อยวางใจลงสกุลโหลเป็นสกุลสืบเชื้อสายสูงศักดิ์ในแคว้นหลวนเฟิ่งเช่นเดียวกันแม้โหลฮูหยินไม่ต้องรับราชการแต่นางยังคงมีบรรดาศักดิ์ติดตัว ส่วนแนวโน้มทางการเมืองในปัจจุบัน นางก็มองออกสองปีมานี้จักรพรรดินีกุมอำนาจไว้ได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยเฉพาะที่จักรพรรดินีอภิเษกสมรสกับคนบ้านสกุลหลิวทำให้ได้แรงหนุนจากเสนาบดีหลิวอีกหนึ่งแรงใหญ่โอกาสชนะของจังกงจู่เกรงว่าคงมีไม่สูงนัก ซึ่งตอนนี้เวลานี้โหลฮูหยินก็แอบยินดีกับตนเองเล็กน้อยโชคดีที่เมื่อครั้งจักรพรรดินีองค์ก่อนสั่นเรื่องการแต่งงานของจังกงจู่จางกงจู่ปฏิเสธอย่างไม่ลังเลใจซึ่งถ้าครั้งนั้นเกิดการแต่งงานขึ้นก็ยากที่จะพูดถึงอนาคตของสกุลโหลแล้วจริงๆนี่อาจเป็นอย่างที่ว่าชายชราสูญเสียมาแต่กลับเป็นโชคอันยิ่งใหญ่สินะ แวดวงคนเมืองไม่มีความลับมาแต่ไหนแต่ไรเรื่องที่เกิดขึ้นหน้าประตูบ้านสกุลโหลแพร่กระจายมาถึงการประชุมท้องพระโรงในช่วงเช้า ทุกคนล้วนทอดถอนใจอย่างอดไม่ได้คุณชายใหญ่สกุลโหลยังเหมือนเดิมไม่ยอมโตสักทีจริงๆใครไม่รู้บ้างว่าหมู่นี้จังกงจู่กำลังอารมณ์ไม่ดีแต่เขายังกล้าที่จะพุ่งเข้าชนเป็นแบบอย่างที่ไม่กลัวตายเอาเสียเลย หลังเสร็จสิ้นการประชุมซูหว่านเดินอยู่หน้าสุดไม่มีใครกล้าก้าวล้ำหน้านาง ตอนเดินถึงประตูเป่ยหวาซูหว่านพลันชะงักฝีเท้า เหล่าขุนนางใหญ่ที่อยู่ด้านหลังล้วนไม่เข้าใจจึงจ้องมองนางภายใต้แสงอาทิตย์ยามเช้าซูหว่านสวมชุดขุนนางลายหลวนเฟิ่งสองสีแดงเพลิงดูสวยสดใสเจิดจ้าเป็นพิเศษ เสนาบดีหลิว ซูหว่านกวาดตามองไปในกลุ่มคนก่อนมาหยุดอยู่ที่ร่างของหลิวเสวียน จังกงจู่ พอได้ยินซูหว่านเรียกชื่อตนหลิวเสวียนที่กำลังเดินอยู่กับกลุ่มขุนนางชายก็อดไม่ได้ที่จะก้าวออกมาด้านหน้าสองสามก้าวก่อนจ้องมองซูหว่านอย่างนอบน้อมจังกงจู่มีรับสั่งอะไรหรือ ข้าได้ยินมาว่าฝ่าบาทพระราชทานชาบรรณาการชั้นเลิศให้เสนาบดีหลิวหนึ่งกล่อง ไม่ทราบว่าข้าจะได้รับเกียรติให้ไปจิบสักถ้วยที่จวนของท่านหรือไม่ ซูหว่านแย้มยิ้มพลางจ้องมองหลิวเสวียนแม้กำลังถามเขาแต่น้ำเสียงของนางกลับเย่อหยิ่งชนิดไม่อนุญาตให้ปฏิเสธ เย่อหยิ่งเย็นชาแต่เด็กไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตานี่ก็คือซูหว่านจังกงจู่แห่งแคว้นหลวนเฟิง หนึ่งไม่สามารถหลอมเหล็กให้กลายเป็นเหล็กกล้าอุปมาว่าไม่สบอารมณ์ต่อความไม่เอาถ่านของผู้ที่ตนหวังไว้ สองหลวนเฟิงนกหลวนกับหงไฟโดยทั่วไปหมายถึงสตรีผู้มีคุณธรรม ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบสี่ สามสามีสี่ผู้รับใช้ ตอนที่ สามร้อย หน้าประตูเป่ยหวาขณะมองดูท่าทีเย็นชาของฝ่าบาทจังกงจู่ในชุดหงรอยยิ้มบางๆก็ผุดขึ้นบนใบหน้าอันอ่อนโยนของหลิวเสวียน ยากที่จังกงจู่ยินยอมให้เกียรติหลิวเสวียนย่อมทำตามพระประสงค์ด้วยความเคารพ ว่าแล้วหลิวเสวียนก็ก้าวไปยืนด้านข้างก่อนเบี่ยงตัวฝ่าบาทจังกงจู่เชิญเสด็จ อืม ซูหว่านตอบอย่างเย็นชาก่อนสะบัดแขนเสื้อก้าวเดินอยู่หน้าสุดอย่างได้ใจรอจนทั้งสองเดินออกจากประตูวังเหล่าขุนนางที่อยู่ด้านหลังค่อยกล้าซุบซิบกันเบาๆญาติผู้พี่ ขณะนั้น ชือเสวียนที่สวมชุดขุนนางสีน้ำเงินก็ก้าวเข้ามายืนข้างเฟิงอูเฉินอย่างอดไม่ได้จังกงจู่คิดไปจวนเสนาบดีหลิวขอคนตรงๆเลยหรือเปล่า พอเฟิงอูเฉินได้ยินคำถามของชือเสวียนก็ยิ้มเย็นชาเจ้านึกว่าจังกงจู่เป็นคนโง่จริงๆหรือ หึ พอได้ยินคำตอบของเฟิงอูเฉินชือเสวียนก็เลิกคิ้วอย่างภาคภูมิใจสตรีหน้าท่าถูกความรักบังตา ก็คือคนโง่มิใช่หรือจังกงจู่ดูไปแล้วเป็นคนฉลาดคนหนึ่งแต่ก็ยังถูกเย่ชิงทอดทิ้งนี่ เย่ชิงเคยเป็นคนในจวนจังกงจู่และเป็นคนรักของจังกงจู่เรื่องนี้ใครไม่รู้บ้างเล่า ความจริงตอนเย่ชิงเข้าวังฝ่าบาทก็รู้แล้วว่าเขามีจุดประสงค์อะไร ถ้าเปรียบเทียบความฉลาดจางกงจู่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฝ่าบาทจริงๆดวงตาสวยๆของชือเสวียวกระพริบหว่างคิ้วเต็มไปด้วยความทะนงญาติผู้พี่จักรพรรดินีจึงจะเป็นผู้มีความสามารถในการปกครองอย่างแท้จริงข้ารู้ว่าท่านมีอคติกับจักรพรรดินีจากการตายของพี่รองแต่ ข้าหวังว่าท่านจะเห็นแก่สถานการณ์โดยรวมเป็นหลัก สถานการณ์โดยรวม ใบหน้าขรึมน้อยๆของเฟิงอูเฉินปรากฏรอยยิ้มอันอ่อนโยนที่หาดูได้ยากขึ้นเสวียนข้ารู้ว่าตัวเองควรทำอะไร ข้าจะไปฝึกทหารที่สนามฝึกแล้วเจ้าหล่ะจะกลับจวนเสนาบดีหรือจะไปสภาสูง ข้ากลับจวนเสนาบดีดีกว่ามีงานราชการอีกมากมายที่ยังไม่ได้จัดการ ชือเสวียยวนยิ้มให้เฟิงอูเฉินก่อนสาวเท้าก้าวเดินออกจากประตูวังไป ขณะมองดูแผ่นหลังวีรสตรีค่อยๆเดินจากไปเฟิงอูเฉินก็กระพริบตาปริบๆงานราชการของแคว้นหลวนเฟิงต้องต้องมาเป็นอันดับหนึ่งไม่เคยเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างชายหญิงมาไว้ในใจนี่คือเสนาบดีหญิงชือเสวียนสตรีเหล็กของแคว้นหลวนเฟิง จวนเสนาบดีหลิวในเมืองหลวง รถม้าของซูหว่านค่อยๆจอดลงตรงหน้าประตูจวนเสนาบดีหลิวผู้ติดตามปี้ลั่วรีบกระโดดลงจากหลังม้าก่อนแล้วเลิกผ้าม่านที่ตัวรถขึ้น พอยามอารักขาหน้าประตูจวนเสนาบดีเห็นรถม้าของซูหว่านก็ล้วนคุกเข่าลงทำความเคารพ ถวายบังคมจังกงจู่ ซูหว่านค่อยๆก้าวลงจากรถม้าขณะมองดูความใหญ่โตมโหฬารของจวนสกุลหลิวที่อยู่ตรงหน้าก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มน้อยๆเสนาบดีหลิวข้าจำได้ตอนเป็นเด็กท่านเคยบอกว่าโตขึ้นจะสร้างเรือนของตนเองสักหลังนึกไม่ถึงว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นจริงแล้วไม่หนำซ้ำท่านไม่เพียงแต่มีเรือนเป็นของตัวเอง ยังเป็นขุนนางชั้นหนึ่งของราชสำนักด้วยบารมีล้นหลาม พอได้ยินคำพูดของซูหว่านหลิวเสวียนที่ก้าวออกจากรถม้าคันหลังก็มีสีหน้าอึ้งเล็กน้อยแล้วจึงยิ้มบางๆพลางว่าจังกงจู่ยังจำได้นั่นล้วนเป็นคำพูดมั่วซั่วของเด็กไม่ประสีประสาเท่านั้น สกุลหลิวเป็นสกุลมีชื่อในเมืองหลวงเช่นเดียวกันหลิวเสวียนกับหลิวลั่วจึงเล่นอยู่กับกลุ่มชนชั้นสูงมาแต่เด็กตอนนั้นหลิวเสวียนฝึกวิทยายุทธไม่ได้ทำให้เหมือนเป็นคนไม่มีตัวตนแต่เขามีความทะเยอทะยานแต่เด็ก จึงแอบมุมานะอ่านตำราพิชยุทธกับค่ายกลบังตาตามลำพังมาตลอด ซึ่งก็แค่เข้าใจงูงูปลาปลา ตอนเป็นเด็กเขามีใจทะเยอทะยานแต่ตอนนี้หลิวเสวียนกลับเรียนรู้เรื่องการซ่อนความทะเยอทะยานกับปณิธานอันยิ่งใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และคำพูดเมื่อครู่ของซูหว่านจริงๆแล้วก็เป็นเพียงการลองใจลึกๆเท่านั้น ภายใต้การนำพาของพ่อบ้านสกุลหลิวทั้งสองจึงเดินตรงไปยังเรือนน้อยบนอาคารที่นี่ปกติแล้วเป็นที่ที่หลิวเสวียนพักผ่อนเป็นการส่วนตัวและเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพียงหนึ่งเดียวในจวนสกุลหลิวส่วนที่อื่นอย่างหลังจวนเอยสวนดอกไม้เอยห้องหนังสือเอยเหล่านี้มีกลไกกับค่ายกลอยู่ทั้งนั้นคนธรรมดาเข้าไปไม่ได้ง่ายๆต่อให้ท่านโชคดีเข้าไปได้ก็ออกมาไม่ได้หรอก ไม่ผิด ก็เพราะมีนอกมีในแบบนี้ล่ะ จวนสกุลหลิวถึงเป็นที่ที่สร้างความยุ่งยากได้มากกว่าพระราชวังและเนื่องจากมีกลไกมากมายขนาดนี้หลิวเสวียนถึงได้อยู่ในบ้านตัวเองวางแผนการใหญ่ล้มล้างราชสำนักได้อย่างสบายใจ ชาบรรณาการก่อนฤดูฝนเชิญจังกงจู่เสวย หลิวเสวียนเชี่ยวชาญในการชงชาเป็นพิเศษขณะมองดูเขาช่วยตนชงชาอย่างคล่องแคล่วดวงตาของซูหว่านก็จ้องจับอยู่แต่มือของเขา จังกงจู่ พอรู้สึกถึงสายตาของซูหว่านหลิวเสวียนก็อึ้งเล็กน้อยจึงเรียกนางอีกครั้งตามสัญชาตญาณ อ้อ ซูหว่านดึงสติคืนกลับจากนั้นก็ยิ้มเขินๆนึกไม่ถึงว่าฝีมือการชงชาของเสนาบดีหลิวจะดีเช่นนี้แม้แต่ท่วงท่าในการชงก็เป็นเอกลักษณ์มาก ทำเอาข้าตะลึงงันไปเลย นี่เป็นเพราะฝึกฝนบ่อยๆก็เก่งเองพะยะค่ะ พอได้ยินคำพูดของซูหว่านสีหน้าอันอ่อนโยนของหลิวเสวียนก็มืดมนลงวาบหนึ่งทันที เป็นลูกชายเหมือนกัน แต่เนื่องจากตนไม่สามารถฝึกวิทยายุทธแต่เด็กมารดาจึงหาอาจารย์หลายท่านมาสอนดีดพิณเดินหมากเขียนตัวอักษรวาดภาพอีกทั้งศิลปะการชงชา ตอนนั้นมารดาคงคิดส่งเขาเข้าวังมาตลอด คือเพียงเสียดายที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามความปรารถนาคนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิต จักรพรรดินีองค์ก่อนปรับโครงสร้างใหม่ตนจึงอาศัยความสามารถด้านบุญที่โดดเด่นสอบเข้ารับราชการในราชสำนักส่วนน้องชายที่เก่งกาจทั้งด้านบุญและบูกลับยอมเข้าวังรับใช้ฝ่าบาทเพียงเพราะเห็นแก่ความรักฉันหนุ่มสาว สำหรับการเลือกของหลิวลั่วหลิวเสวียนไม่เห็นด้วยจริงๆสำหรับเรื่องการแต่งงานหลิวเสวียนยืนกรานมาตลอดว่าต้องเป็นผู้ชายแต่งเข้า ผู้หญิงแต่งออกและทั้งสองก็ต้องรักกันด้วย เขาคิดว่าถ้าทั้งสองรักกันแม้สตรีเป็นผู้สูงศักดิ์ก็ต้องยอมแต่งออกมิฉะนั้นจะพูดเรื่องความรักอะไรกันได้อย่างไร ขณะที่หลิวเสวียนกำลังตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตนเองนั้นซูหว่านก็จิบชาด้วยท่าทีสูงสง่าไปคำหนึ่งเสนาบดีหลิวชานี้ไม่เลวจริงๆอันที่จริงในจวนข้าก็มีใบชาที่ไม่เลวเช่นกัน เสนาบดีหลิวอยากลองชิมดูบ้างไหม นี่เป็นการลองใจครั้งที่สองของซูหว่าน พอได้ยินเช่นนี้หลิวเสวียนก็กระพริบตายังคงมีท่าทีอ่อนโยนสง่างามอยู่อย่างนั้นทรงหลงไหลเข้าแล้ว อันที่จริงปกติกระหม่อมไม่ค่อยดื่มชา ชานี้ถ้าทรงชอบก็เอาไปเถิด หลิวเสวียนมิได้ปฏิเสธตรงๆแต่ตอบซูหว่านอ้อมๆพอได้ยินคำตอบของเขาตาหงของซูหว่านก็ชี้ขึ้นสุภาพชนไม่แย่งของรักของผู้อื่นชานี้อย่างไรจักรพรรดินีก็มอบให้ท่าน ข้าจะแย่งของรักของใครได้อย่างไรกันนี่ไม่ใช่พฤติกรรมของสุภาพชนเสนาบดีหลิวท่านว่าจริงไหม เมื่อเห็นคำพูดแต่ละคำของจังกงจู่แฝงความในหลิวเสวียนจึงได้แต่ยิ้มบางๆพลางพยักหน้าตรัสได้ถูกต้องที่สุด ดังนั้น ซูหว่านค่อยๆลุกขึ้นยืนคุณชายเย่ออกจากจวนข้า ในเมื่อเขากับฝ่าบาทสักกันจันจริงข้าก็รู้สึกว่าควรจัดให้เขากับฝ่าบาทสมหวังพรุ่งนี้ข้าจะร่างหนังสือขอให้ฝ่าบาทรับคุณชายเย่เข้าวังอย่างเป็นทางการคิดว่าเสนาบดีหลิวต้องสนับสนุนแน่ นี่ พอได้ยินคำพูดของซูหว่านหลิวเสวียนก็กระพริบตาเขาไม่ค่อยแน่ใจว่าคำพูดของจังกงจู่จริงกี่ส่วนเท็จกี่ส่วนกันแน่ หึ พอเห็นหลิวเสวียนลังเลใจซูหว่านก็ยิ้มอย่างภูมิใจคนส่วนใหญ่คิดว่าข้าจะทำร้ายเย่ชิงเมื่ออยู่ต่อหน้าเสนาบดีหลิวข้าก็ไม่จำเป็นต้องโป้ปดข้าอยากให้เขาตายไปจริงๆแต่ในเมื่อฝ่าบาทต้องการปกป้องเขาข้าก็คงต้องปล่อยวางแล้ว ก็แค่คนทรยศคนหนึ่งที่ข้ารังเกียจก็คือความไร้น้ำใจและไร้คุณธรรมของเขาเมื่อเขาชอบใช้ภรรยาร่วมกับผู้อื่นข้าก็ต้องทำให้เขาสมหวังชาตินี้ที่ข้าต้องการก็คือคู่รักที่รักเดียวใจเดียวชั่วชีวิตเขาเย่ชิงไปจากข้าแล้ว ก็ถือว่าเขาไม่มีโชคแบบนั้น คู่รัก รักเดียวใจเดียวชั่วชีวิต ได้ยินเช่นนี้หลิวเสวียนก็อึ้งไปสักพัก ไม่ผิดเวลานี้ประตูสู่โลกใบใหม่ได้เปิดออกตรงหน้าเสนาบดีหลิวแล้ว ซูเสี่ยวหวานเชิญโน้มน้าวเขาอย่างไม่ลังเลใจแม้แต่น้อยเถิด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ